NEWMO Hair Essence นะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเวชสำอางจากญี่ปุ่นนะคะ ที่ญี่ปุ่นกว่าจะได้เวชสำอางยากมากนะ เพราะว่าเขาต้องมีpaper วิจัย แล้วก็ยืนยันเลยนะคะ ว่าสารสกัดที่อยู่เนี้ยสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ ในร่างกายเราได้พอด้าลองเนี่ยประมาณ
ใช่
3 เดือน เริ่มรู้สึกว่าอุ๊ยชอบ ตอนแรกได้มาฟรีก่อน แล้วก็ชอบจะซื้อเองก็ไปดูราคาเฮ้ยแพง
มันแพงเหรอ
มันแพงด้าก็เลยแบบวิดูต่อเป็นเด็กเนิร์ดไงด้าก็ดูต่อว่า อ๋อ ที่มันแพงเนี่ย เพราะว่าเขาอะมาจากแบบว่าพวกงานแบบวิจัยสถาบันวิจัยเป็นเวชสำอางด้วย
ใช่
ตัวเนี้ยเป็นส่วนประกอบที่ทำให้ผมเราอะขึ้นใหม่ และไม่มีพาราเบน ไม่มีซิลิโคน ไม่มีน้ำหอมคืออ่อนโยน
เออ
ไม่แบบไม่ทำให้คุณแพ้เอาง่ายๆด้าลองแล้ว
อ่ะ
3 เดือนผมใหม่ขึ้น มันจะเป็นตัวน้ำ essence แบบนี้ จะบอกว่าไม่มันเหนียวเหนอะหนะและกลิ่นหอมผู้ดี
เออหอมด้วยพี่พศ
หอม
มาก วันนี้บอกโปรเลย วันนี้โปรโมชั่นนะคะ วันนี้สำหรับแฟนๆ รายการนี้โดยเฉพาะซื้อ Newmo 1 ขวด ปกติ 2,499 บาท วันนี้ราคาพิเศษเลย เหลือ 1,499 บาท และถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยซื้อคู่กันกับ essence บวกแชมพู แนะนำว่าโปรเนี้ยดี เพราะว่าจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ราคาปกติเนี่ย 3,898 บาท วันนี้เหลือ 2,399 บาท และที่สำคัญคือทุกออเดอร์ที่สั่งเป็นขวดแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขวดเดี่ยวหรือว่าขวดบวกแชมพู ได้แปรงซิลิโคนนวดศีรษะอันนี้ดี้มาก
โอ เลิศมากหาซื้อยาก
เว ลาสระผมนะ แล้วคุณเอาเนี้ยนวด มันจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเส้นผมทำให้ผมเส้นใหม่ๆอ่ะขึ้นมาได้
จริง